สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ
เอ้า มาพี่น้องมา มื้อนี้กุ้งลายเสือแดงใหญ่ เบิ่งพี่น้อง ซาชิมิ ซาชิมิ มาเด้อพี่น้องเด้อ โตบักใหญ่เลยพี้ โอ้ ทางนี้สอง ทางนั้นก็สอง แบบสุกก็มีครับพี่น้อง เบิ่งโตกุ้ง ยกขึ้นมาเบิ่งดูเลย <laughs> อุ้ย เอา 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 วาง เอา <laughs> มาพี่น้องมา น้ำจิ้มเบิ่งถ้วยบักใหญ่เลย ใส่แบบเอเล่มา จุ่มเบะโลดพี่น้อง กับผักแกล้ม ผักตังโอคือเก่านะครับพี่น้อง ผักกรอบ บักถั่ว กับไอ้ใบโหระพา เอ้า ลงมือจวดเลย
ครับ
มากับหลานพี่น้องมื้อนี้ <laughs> วันหยุดเด้ มาพี่น้องมา เอาตัวใดก่อน
ตัวดิบครับ
โอ้ หลานมื้อนั้นติดใจกุ้งมังกร แช่อันโซดามาเรียบร้อยพี่น้อง เอา ลงเลย โอ้ย โอ้
อุ้ย พุ้นน่ะ หล่น หล่น หล่น
หล่นแล้วพุ้นน่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นจั่งใด <laughs> แซ่บบ่ เป็นจั่งใดรสชาติมื้อนี้กับมื้อนั้น ปัดโธ่ ซดใส่อีก เอ้า พุ้นน่ะพี่น้อง ใส่นี่สามโต ใส่สามโตโลพี่น้อง
แซ่บขนาด แซ่บขนาด
โอ้ย <laughs> โอ้ หลานกินแบบ วันเด็กพี่น้องมื้อนี้ มากับเด็กชายภูมิ <laughs> ยามมาหาลุงก็ได้ เดี๋ยวมันสิหลุดเฟรม <laughs> ใหญ่แฮงอีหลีเด้อพี่น้อง แรงมันออกเลยลูก เป็นไง ลมอาจสิแฮงจักหน่อย มดคัน มาแล้ว
มดคันหรือเฟืองตำ
มดคัน ลุงแกะแบบสุกก่อน แมงวันนำเลยลูก โอ้ย แมงอีหยังนี่ คือแมงขี้นากบาดนี้ เนี่ย มึงเพิ่นคือแมงอัน เอาไปเจาะอยู่พุ้นเด้อ ไข่
โอ้
<laughs> เอาตัวส่ำใด ส่ำแขนวะ <laughs> ไข่มันอยู่หลัง โอ้ย ส่ำพ่อมันเนี่ย มันมีไอ้เส้นดำๆ อยู่ ลุงว่ามดเจาะ <laughs> เจาะตูดลุง
พี่ ไข่มัน
ป๊าด อุ้ย เต็มเลยบาดนี้
นี่ครับ
ไข่ ได้ตัวไข่
มดคัน อุ้ย
บ่แม่น บ่แม่น ฟ้าวกินลูก ฟ้าวกิน <laughs> มดคันมาจั่วเลย บ่ทันสิได้ย้ายเอง
นี่ครับ ไข่มัน
ลุงหลอกเพิ่นไปทางใหม่ก่อน เอาเด้อ เทน้ำไม่กินไปจักหน่อย น้ำจิ้มเพิ่นรสเด็ดอีหลีพี่น้อง น้ำจิ้มจากร้านเพิ่น หมาตัวนี้คือเห่าดี เอาวะ จ่อลุงล่ะ <laughs> มดคัน ไข่มัน ป๊าด ไล่แมงวันแหน่ติลูก
มดกินขาล่ะ
ไล่แมงวันแหน่ มันมาตอม เอ้า เจ้าก็เอาออกไกลๆ ติ อันเปลือกกุ้งหั่น อย่าเอามาไว้หม่องขา มันก็มาจ่อแล้วเว้ย ไปแล้วบ่ <laughs> มดจ๋อ <laughs> มดจ๋อพี่น้อง คงอยู่ป่าเนาะ หม่องมด เอ้า กินจักหน่อยก็แล้ว เจ้า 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 เอาหลอนไปไกลๆ อันน้ำเปลือกกุ้งอะ เดี๋ยวก็ไปดอก <laughs> โอ้ ตัวนี้บ่มีไข่ อื้อหือ แน่นครับ เป็นไง หึ มันก็เที่ยวกินแต่น้ำเนี่ย หึ มันจะแกะออก เอาถิ่มไปพุ้นเด้อลูก ร้อนไป ไข่มัน ออกขึ้นไปพุ้น ไปคนละทิศละทาง
เอาโลดเด้อลุง กุ้งสุก
เอ้า เป็นหยัง มันกินยากบ่
แม่นครับ
กุ้งเบิดเลยของลุง อิหยัง
มดครับ
มดจ๋อ จ๋อลุงคือกัน ลุงเอาหลอนไปพุ้น แซ่บบ่ล่ะ เอ้า เจ้า เจ้า คันมดจ๋อ
โอ้
<laughs> จั่งใด๋ล่ะ ได้บ่ เอ้า จักหน่อยก็ไปหม่องเฮาไป ม่วนอัน เอาหลอนออกไปทางนอกเด้อลูกเด้อ เทน้ำที่ใส่ขา มดจ๋อหลานแล้วบัดนี้ เอาน้ำลงอีกบ่ เทใส่ เออ มันบ่มา เออ เอาบัดนี้ <laughs> ลงมือ อันหม่องหลายๆ เพิ่นก็บ่ไปจ๋อเด้ มาจ๋อหม่องน้ำย้อยนี่พี่น้อง เอ้า เจ้า เจ้า เบิดผู้ละโตนี่ก็พอ <laughs> จ่งไว้โตหนึ่ง อิหยัง น้ำเบิดบ่ น้ำเจ้าเบิดบ่
เหลือซ้ำ เหลือน้อยเดียว
หมดคัน <laughs> คนเด้เนาะ ได้บ่ เอ้า จ่งไว้โตหนึ่ง มดหลายพี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตั้งใจลืมเบิ่ง มดเต็มเลย ฝูงบินต่ำก็ได้ เอ้า ลุงถ่าได้บัดนี้ มดจ่อหลานละบาดนี้ <laughs> สิเอาอีกบ่หั่น เอ้า โมมเลย ลุงสิพาปิดเลยเด้อบาดนี้ อุ้ย จ่อเลย จ่อเลย บ่ว่าแต่หลานเนี่ย จ่อฮอดลุง เอ้า มดมาแล้วพี่น้อง มดมาทางลุ่มแล้ว <laughs> เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ปิดกล้อง <laughs> ปิดก่อนพี่น้อง เพราะว่ามดหลาย ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง ที่ติดตามรับชม มื้อนี้กินกุ้งใหญ่ กินกุ้งลายเสือแดงใหญ่นะครับ กะแซ่บๆ แต่ว่ามดติพี่น้อง มดมาจือ มดมาจ่อแล้ว เอาลาพี่น้องก่อน เดี๋ยวจั่ง <laughs> มดมาจ่อ เอา ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ คลิปนี้นะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ